สวัสดีครับ พบกับพวกเราบอล อ.บ.ต. ครบเครื่องเรื่องฟุตบอลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างชลบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC เตะที่สนามชลบุรี UTA Stadium เวลา 6 โมงเย็นของบ้านเรานะครับ โดยผลงานการพบกัน 3 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีม เป็นฝ่ายชลบุรีชนะไป 2 นัด และท่าเรือชนะไปอีก 1 นัด ผลงาน 3 นัดล่าสุดของชลบุรีชนะ 1 แพ้ 2 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านชนะสมุทรปราการ 2-0 ในรีโวลีกครับ ส่วนผลงาน 3 นัดล่าสุดของท่าเรือ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 นัด โดยนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปชนะบางกอก FC 6-1 ในรีโวลีกครับเช่นกันครับ ในความพร้อมก่อนเกมของชลบุรีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใด พร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ตัวจริงที่คาดว่าชลบุรีจะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูแพทริกเดโต หลัง 4 ตัวนพนนท์คชพายุก ยานิกเอมโบเน่ลีชันดง ชัดมงคลเหลืองธนโรธกลางคู่กฤษดากาแมน สหรัฐสนธิสวัสดิ์3ตัวลุกชานลงค์พรหมศรีแก้ว เบนจามินเดวิส มูเลโลเฟตาสส่วนหน้าเป้าวิลเลียมลิลล่า และในส่วนความพร้อมของท่าเรือจะขาดเนเกบ้าปินโตที่บาดเจ็บ และเช็คฟิตเฮมิลตันซัวอาเรส ส่วนนอกนั้นพร้อมลงสนามกันทุกคน 11 ผู้เล่นที่คาดว่าท่าเรือจะส่งลงในสนามในระบบ 4-2-3-1 ประกอบด้วย ผู้รักษาประตูสมพรยศ หลัง 4 ตัวสุบนันท์บุรีรัตน์ฟรานบุรุโตสเฉลิมศักดิ์อาขี เควินดิลอมลำ กลางคู่ธนบูลเกษารัตน์ชานุกุลกาลิน 3 ตัวลุกประกรณ์เปรมพักปฐมพลเจริญรัตนพิโลม บดินทร์ผาลา ส่วนหน้าเป้า บาลอสทาเดลี่ ผลจากการวิเคราะห์ของเกมคู่นี้คาดว่าเจ้าบ้านชลบุรีจะมาเน้นแพ็กกลางและหลังให้แน่น รอจังหวะผิดพลาดของนักเตะท่าเรือแล้วตัดบอลโจมตีเร็ว และท่าเรือจะมาเน้นครองบอลบุกเจาะทำริมเส้นซ้ายขวาที่เป็นจุดเด่นเล่นงานแนวรับของชลบุรี ในทางด้านของชลบุรีหลังจากที่พวกเขาแพ้ในลีกมา 3 นัดรวด พวกเขาก็กลับมาชนะสมุทรปราการได้ในถ้วยลีกครับ แต่ก็ไม่อาจลบเลือนผลงานในลีกที่กำลังย่ำแย่อยู่เรื่อยๆ จากการขาดความมั่นใจในการจบสกอร์ และการเล่นเกมรับที่ดูเหมือนจะมีรอยรั่วอยู่มากพอสมควร จนทำให้โค้ชเทกุตัดสินใจลาออกรับผิดชอบเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา เส้นผลงานที่ย่ำแย่จนทีมตกไปอยู่ในโซนตกชั้น และเกมนี้ชลบุรีจะเล่นโดยไม่มีเฮดโค้ชใหญ่ เจอกับท่าเรือที่ต้องการเก็บชัยชนะ จึงน่าสนใจว่าชลบุรีจะระเบิดฟอร์มเก็บชัยชนะในบ้าน หรือจะยังจมแพ้ติดต่อกันเป็นนัดที่ 4 ในลีก เพราะส่วนใหญ่บอลเปลี่ยนโค้ชมักจะมีเซอร์ไพรส์ให้เห็นอยู่เสมอ และในส่วนของท่าเรือหลังเปิดบ้านโดนบีจีปทุมยิงแซงชนะมาได้ในนัดก่อน ก็จัดการระบายอารมณ์ใส่บางกอก FC ในถ้วยลีกคัพมาแบบจัดเต็ม เรียกขวัญและกำลังใจของทีมกลับมาอีกครั้ง และนัดดังกล่าวก็เป็นชัยชนะนัดแรกของโค้ชอ้นลังสรรค์ที่พาทีมท่าเรือชนะได้ตั้งแต่มาคุมทีมในช่วงปลายเดือนก่อน เกมนี้ท่าเรือก็หวังจะสานต่อชัยชนะอีกนัดให้ได้ กับการพบชลบุรีที่สภาพทีมกำลังระส่ำฟอร์มตก แถมยังมาเปลี่ยนโค้ชอีกท่าเรือจึงอยากที่จะคว้าชัยชนะเก็บ 3 แต้มในลีกให้ได้ในนัดนี้ เกมนี้จึงเชื่อว่าด้วยความที่ชลบุรีอยู่ในช่วงขาดความมั่นใจ และขาดหัวเรือใหญ่ในการคุมทัพ ประกอบกับท่าเรือก็กำลังปรับตัวเข้าหาเทคนิคของโค้ชอ้นรังสรรค์กันได้แล้ว นัดนี้จึงมองว่าท่าเรือจะบุกมาคว้าชัยชนะเหนือชลบุรี FC แบบสุดมัน 3-1 ครับ ถ้าดูแล้วฟังแล้วถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราบอลอบตครบเครื่องเรื่องฟุตบอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ